โอ้โห โอ้โห มันบ่นอีกแล้วอ่ะ เออ บ่นอีกแล้วอ่ะ โอ้ โห ตื่นมาก็บ่นเลยอ่ะ หิวมัมมัม โอ้โห อู้ อู้ หิวเหรอว้า ว้า ว้า บ่นจังเลยหิวอ่ะ มัมมัม มัมมัม โอ้ โอ้โห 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 หิวยัง หิวแล้ว ตื่นมาก็หิว อู้หูโอ้โห เออหือหิว หิวแล้ว โอ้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 โห โอ้โห